ฮัลโหลครับผม ก็ วันนี้มีโปรแกรมมาแจกกันครับ เป็นโปรแกรม Zafira ครับ Zafira กับ เออะไรวะ เดี๋ยวดูกัน Ford Escape ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ก็จะมีบอกวิธีวัด มีบอกว่า ค่ากี่โวลต์ นะครับ ก็นี่ครับ จะมีบอกปลั๊กพินด้วยครับ ก็จะมีบอกว่านี่คืออะไร นี่คืออะไรครับผม ก็ดีครับผมเอาไว้ศึกษากันครับผม นี่ เอาไว้บอกว่าวัดเส้นนี้คืออะไรครับ แล้วก็วัดได้กี่โวลต์ครับกี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ไว้ศึกษากันครับ สมมุติ ใครที่เปิดโปรแกรม เดี๋ยวนะครับ เปิดโปรแกรมไม่เป็นนะครับ หรือว่า มันจะต้องได้ไฟล์นี้มาก่อนนะครับ บางทีมีเพื่อนช่างถามครับ บอกว่าเปิดโปรแกรมไม่ได้เลย ก็คลิกขวาครับ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ มีการถามกันเข้ามา ก็เลยอธิบายนิดนึงครับผม ก็แตกไฟล์ขึ้นมาแล้วก็ อ๋อไม่ใช่ เราก็เปิดดูเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ก็มี Ford Escape ครับ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นะครับ จะมีตำแหน่งฟิลมี ก็เอาไว้ศึกษากันครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ครับ ครับ